สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวลัคนาธนู ราศีธนูนะ เป็นการดูดวงความรักในช่วงปีหน้าปีพ.ศ. 2563 ว่าแนวโน้มความรักที่จะเกิดขึ้นกับชาวธนูไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ และอย่างที่บอกเอาไว้ในทุกคลิปว่าอย่างไรก็ดีนี่ก็ยังเป็นดวงทั่วไปนะคะ เป็น general reading นะคะ อาจจะตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือนี่ไม่ใช่ชีวิตของคุณเลยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ ก็รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในปีหน้าปี 2564 นะ ปี 2564 จะเป็นยังไงบ้างความรักของชาวธนู เริ่มจากคนโสดก่อนเนาะ มาดูกันว่าคนโสดปีหน้า 2564 นะคะ เป็นยังไงบ้างความรักของพวกคุณ Devil หนึ่งดาบ สี่ไม้ สามไม้ คิงไม้ แล้วก็คิงดาบ โอเค ปีหน้านี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ จะพูดว่ายังไงดีล่ะ เป็นคนที่เข้ามาในแบบที่คุณอาจจะได้เจอเขาในสถานที่ที่คุณไม่คิดว่าจะได้เจอคนคนนี้นะคะ หรือว่ามันจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่เชื่อว่ามันจะเป็นมันจะไปต่อได้อะหรือมันจะมีอนาคตอย่างเช่น ไปฉลองกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปเจอเขามาในงานเลี้ยงด้วย ไปเที่ยวตามสถานบันเทิง สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ที่มันเป็นสีเทาหน่อยอะนะคะ แล้วไปเจอเขา แล้วคุณก็คิดว่ามันก็แค่คืนหนึ่งที่ได้เจอกัน ที่ได้เป็นสถานที่แบบนี้มันอาจจะไม่ได้แบบจริงจัง หรือจะเป็นคนในแบบที่คุณไม่คิดว่าเขาจะจริงจัง อย่างเช่นเป็นคนที่คุณเห็นว่าเขาบุคลิกภายนอกเขาดูเป็นเพลย์บอย ดูเป็นเพลย์เกิร์ล ดูเจ้าชู้ ดูไม่น่าจะรักเราจริง ไม่น่าจะชอบใครจริง ดูยังกินเที่ยวอะไรแบบนี้ จะเป็นคนลักษณะนี้ เป็นคนเทาๆหน่อยนะคะ แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่คุยกันเยอะมาก เพราะคุณไม่มั่นใจในตัวเขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ถามคำถามเขาเยอะ หรือเขาเล่าเรื่องราวให้คุณฟังเยอะ หรือคุณไปสอบถามเรื่องราวของเขาจากคนอื่นๆเยอะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยการ สืบประวัติกัน หรือว่าอยากจะรู้เรื่องราวของกันและกัน หรือว่าอยากจะ ได้ความชัดเจนมากไปกว่านี้ ขอดูคนคนนี้หน่อยค่ะว่า เขาเป็นคนยังไง แน่นอนล่ะ เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกจริงๆเก่ง เป็นคนที่โอเคเข้าใจแล้ว เป็นคนที่ อยากให้คุณรู้ว่าเขาอะข้างนอกข้างในไม่เหมือนกันเลยนะ เขาเป็นคนที่ภายในอะ อ่อนไหวมากๆ แล้วก็เป็นคนที่คุณอาจจะเห็นว่าเขาดูเหมือนกับคนเป็นแบบ ไม่จริงจังกับใคร ไม่จริงใจกับใคร หรือว่าเป็นคนที่ชอบเที่ยวเล่นไปวันๆอะไรแบบนี้นะ แต่อยากให้คุณรู้ว่าเขาอะรักตัวเองมาก เพราะว่าเขารักตัวเองมาก เขาปกป้องตัวเองมาก เขารู้จักตัวเองดีว่าเขาเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว หวั่นไหวง่าย เวลารักใครรักจริงๆ ชอบใครชอบจริงๆ ทุ่มเทให้กับความรักจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นคนที่กลัวที่จะเลือกคนผิด กลัวที่จะไปรักคนผิด ทุ่มเทให้คนผิด เพราะฉะนั้นนะเวลานี้เขาเลยรู้สึกว่าก็รักตัวเองไปก่อนดีกว่า อยู่แบบนี้จะได้ไม่ต้องเสียใจ จะได้ไม่ต้อง มีภาระ จะได้ไม่ต้องมีใครมาทำให้เราเจ็บช้ำอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่เก็บความรู้สึก เป็นคนที่ อ่อนไหวง่าย เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่กลัวที่จะถูกคนอื่นมาทำให้เสียใจอะ แต่ว่าสร้างเกราะขึ้นมาป้องกันตัวเองว่าฉันเข้มแข็ง ฉันไม่แคร์ ฉันแบบ เป็นผู้ชายลันลา เป็นผู้หญิงที่แบบ ไม่ได้สนใจค่ะอะไรแบบเนี้ย แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อถ้าได้มาเจอกัน กลายเป็นว่าเขาอะ กล้าที่จะเปิดใจกับคุณ ว้าว มันเหมือนกับเติมเต็มกันและกันค่ะ อย่างที่บอกนะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่กลัวที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาล่วงรู้ความในใจหรือว่า กลัวที่จะต้อง เสียใจหรือกลัวที่จะอ่อนแอให้คนอื่นเห็นน่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ว่าการที่เขาได้มาเจอคุณ คุณกับเขาอะมันเป็นเหมือน perfect match อะ คุณเป็นคนที่เขาไว้วางใจ คุณเป็นคนที่เขาเชื่อใจ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาพูดอะไร คุณจะไม่เอาไปพูดต่อ หรือคุณจะไม่เอาสิ่งนั้นมาทำร้ายเขาทีหลัง จะไม่ทรยศเขา จะไม่หักหลังเขา คุณเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ ในสายตาเขา เขาถึงเชื่อใจคุณมากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันคุยกันเยอะมาก นะคะ ไอ้เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เคยเจอคนที่เขาสามารถพูดได้ทุกอย่างมากเท่าคุณ พอมาเจอคุณเขาก็เลยพูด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 ไปหมด กับคนอื่นเขาอาจจะเป็นคนเงียบๆ เพื่อนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้เขาเป็นคนเงียบๆนะ แต่พออยู่กันสองคนน่ะ พออยู่กับคุณน่ะ เขาพูดเยอะ เขาพูดทุกอย่างนะคะ เขาไม่ได้เก็บ ความรู้สึกหรือว่าเขาเป็นคนที่อ้าวจากดูเป็นคนลึกลับเฮ้ยอ่านง่ายมากเลยนะเป็นคนที่แบบมีอะไรแล้วแบบบอกหรือว่า เป็นคนที่แบบ ดูน่าทะนุถนอมอะดูภายนอกอาจจะดูเก๋าดูเก่งอะแต่ความจริงแล้วดูบอบบางเป็นตัวเล็กตัวน้อยของคุณน่ะนะคะเนี่ยคือเขาคนนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ได้เจอกันแล้วอะมันแอนว่านะมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะกับการที่เขาจะไว้ใจเราหรือว่าเขาจะเจอใครสักคนที่ทำให้เขาเชื่อใจได้ขนาดนี้นะคะ ตัวคุณเองอะ ไพ่บอกชัดเจนเลยว่า show the world the real you นะคะ Your commitment is being tested โอเคมันเป็นเรื่องของการทดสอบอย่างที่บอกนะคะว่าทดสอบยังไงทดสอบก็คือว่า หนึ่งทดสอบตัวคุณในเรื่องของการที่คุณจะมองข้ามภายนอกเขาเข้าไปถึงข้างในเขาได้ไหม สองคือการที่เขากล้าที่จะเปิดตัวเองกับคุณให้เห็นว่าเขาเป็นคนยังไงคุณรับได้หรือเปล่า นะคะถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้ตัวจริงจริงๆแล้วลึกๆเขาอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นคนติดบ้านที่ไปเพราะเพื่อนชวน นะคะไป entertain เพื่อนแบบนี้เป็นต้นหรือ ถ้า คุณตัดสินเขาจากภายนอกเหมือนคนอื่นๆเนี่ยคือสิ่งที่เขากลัวนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่อย่างที่บอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องรู้จักกันทำความรู้จักกันมากๆนะคะแล้วก็คุยกันเยอะๆแล้วก็พยายามมองทะลุเปลือกของแต่ละคนให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเขาไม่ว่าจะเป็นคุณ นะคะแล้วแอนเชื่อว่า มันจะเป็นความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเหมือนขุมทรัพย์ เป็นความรักที่เป็นเหมือนรางวัลเป็นความรักที่คุ้มค่าแน่นอนกับการรอคอยกับความพยายามของคุณและเขา นะคะ ทีนี้มาถึงความสัมพันธ์ของ คนไม่ชัดเจนอะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธนูคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ในปีหน้า 2564 อย่าลืมนะคะวันนี้ก็เป็น general reading นะเป็นดวงทั่วไปนะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันก็ได้เช่นกันนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะถามตัวเองมากขึ้นว่าคุณเสียเวลากับความสัมพันธ์นี้มันนานหรือยัง หลายๆคนคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ นะคะเพราะว่าในปีนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรักความสัมพันธ์นะเนี่ยที่มันไม่ work นะคะหลายๆอย่างในชีวิตคุณก็ไม่ work เหมือนกัน นะคะเป็นปีที่ค่อนข้างยากนะแต่ว่าก็ยังเป็นปีที่มีความหวังนะคะหมายถึงว่า บางคู่เนี่ยจบไปละในปีนี้นะคะบางคู่เนี่ยตัดสินใจ move on จากกันแล้วนะคะหรือว่าตัวคุณถอยออกมาแล้วล่ะในปีนี้นะคะแต่ว่า ถอยออกมาในแบบที่ เจ็บแต่ว่า ไม่ได้ยอมให้เขาทำลายชีวิตเราขนาดนั้น คือมันก็ยังมีความหวังว่า ฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ ฉันจะสู้ ฉันจะไม่ยอมตายอยู่ตรงนี้แบบเนี้ยนะคะ ไม่ใช่แบบ โอ้ย ฉันแย่แล้ว ฉันออกมา ฉันจะอยู่ต่อไปยังไง ไม่ใช่ มันเป็นความรู้สึกในแบบที่ว่าฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ ฉันจะไม่ยอมจมอยู่ตรงนี้ ฉันจะไปแล้ว ฉันพอแล้วพอกันทีนะคะ เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้ว คนคนนั้นล่ะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณล่ะ เขารอดูว่าคุณจะไปได้จริงไหม แปลว่าคุณกับเขาอ่ะไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณตัดสินใจจะ move on หรือไม่ใช่ครั้งแรกที่บอกเลิกกัน หรือไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะถอยออกมา และมันอาจจะไม่เคยสำเร็จ เพราะฉะนั้นเขากำลังรอดูอยู่ว่าคุณครั้งนี้คุณไปจริงๆหรือเปล่า ครั้งนี้คุณตัดเขาได้จริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วใจคุณอ่ะจะตัดเขาจริงๆไหมเนี่ย Dead อยากจะจบจริงๆ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่คุณมั่นใจมากๆว่าฉันไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้ ฉันจะกลับมารักตัวเอง ฉันจะกลับมาเห็นค่าตัวเอง พอแล้วกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ไปไหน พอแล้วกับความสัมพันธ์ที่มัน ไม่เข้าท่า หรือว่าไม่พัฒนา หรือว่าเขาถืออยู่2 choice หรือมันไม่มีอนาคต คุณต้องจมอยู่กับคำว่ารอ โอเค ไม่ต้องพูดเยอะ energy ชัดขนาดนี้ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปคะ เรื่องราวความรักของคนที่ไม่ชัดเจน โอเค มันมีแนวโน้มว่าคุณจะ move on ได้สำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม สุดท้ายแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว คุณรู้สึกว่า โอเค ถ้าเป็นคู่กรรมก็คือฉันใช้กรรมให้เธอหมดแล้วนะ และฉันจะไปแล้วจ้ะ ฉันจะไปหาชีวิตใหม่ของฉันแล้วนะคะ โอเค มันเป็นความรู้สึกในแบบที่ว่าถึงเวลาที่คุณจะกลับมารักตัวเองสักที ถึงเวลาที่คุณจะกลับมาเห็นค่าตัวเองสักที และถึงเวลาที่คุณจะตัดใจออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ของเราจริงๆสักทีนะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้าง ไม่ต้องกลัวนะคะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ คุณจะโอเคกับการที่คุณตัดสินใจแบบนี้นะคะ และ อย่างที่บอกนะคะ คุณจะได้พบเองว่า คุณจะทำได้หรือไม่ได้ สิ่งที่ไพ่บอกมันจะเป็นจริงไหม คุณอาจจะไม่เชื่อตัวเองในตอนนี้นะคะ ว่าหลายครั้งแล้วที่เราอยากจะตัดใจจากคนคนนี้เราทำไม่เคยสำเร็จ ไม่รู้ว่าเราจะทำสำเร็จไหมนะคะ ด้วยตัวของเราเองนี่แหละ ไม่ได้เพราะว่าเราไปมีใครใหม่ด้วยนะคะ คุณอาจจะไม่เชื่อตัวเองนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะออกจากความกลัวตรงนั้น คุณจะทำได้ คุณจะทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะทำได้มาก่อน ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองในปีหน้า คุณเข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิด อะไรที่มันไม่ใช่ อย่าเสียเวลาอยู่กับมันอีกต่อไป ถ้าคุณตั้งใจแล้วขอให้คุณทำให้สำเร็จนะคะ ชาวธนู โอเค ทีนี้มาถึงคนมีคู่ค่ะ ชาวธนูคนมีคู่ เป็นยังไงบ้างคะ รักกันแหละ แต่ก็ลิ้นกับฟัน ทะเลาะกันมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆ เอาชนะกันด้วยคำพูดเป็นคู่ที่พูดเยอะมากเลย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขาอะนะคะ คือเหมือนกับ ต้องขอสวนหน่อยเถอะ ขอนิดนึงเถอะแบบเนี้ยเป็นประจำนะคะ แต่ถามว่าทะเลาะกันแล้วจะเลิกลาจากกันได้ไหม ไปไหนจากกันได้ไหม ไปไม่ได้หรอก นะคะ แล้วทำไมถึงชอบทะเลาะกัน ไม่ชอบให้คนบังคับ อาจจะเป็นเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ ไม่ชอบถูกบังคับ ไม่ชอบที่จะต้องรู้สึกว่าต้องมาทำอะไรที่มันแบบไม่ใช่เรา นะคะ แต่อีกฝ่ายนึงอ่ะเหมือนกับ หวังดีอ่ะ นะคะ หวังดี เหมือนอ่ะเหตุการณ์ง่ายๆ สมมุติแฟนเราไม่กินผัก แต่เราอยากให้เขากินผัก เราหวังดีไง อยากให้กินก็จำจี้จำไชทำไมไม่กิน ทำไมไม่กินเนี่ย รู้ไหมไม่กินผักแล้วมันจะเป็นแบบนั้น พูดไปเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันทำให้หงุดหงิด มันทำให้เขารู้สึกว่า เราเจ้ากี้เจ้าการนะคะ ในปีหน้านี้มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยแอนดูแล้วมันเป็นเรื่องของการที่ปรับกันนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ชาวธนูคะ นะคะ มันไม่มีอะไรที่จะ ความรักนะคะ ในด้านอื่นยังคงแข็งแรง ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่3นะ ถ้าใครที่ระแวงอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอยากจะให้ปรับนิดนึงในเรื่องอย่างที่บอกนะคะว่า ในเรื่องของบางคนก็ใช้คำพูดแรงเกินไป หวังดีกับเขานั่นแหละ แต่ว่าอาจจะเลือกคำพูดไม่ถูกนะคะ แล้วก็ทำให้มีปัญหาทะเลาะกันบ่อย หรือว่า กลายเป็นว่าแทนที่มันจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขอย่างเช่น สมมุติว่าออกไปกินข้าวกันอย่างเงี้ย แล้วพูดไม่เข้าหูกันน่ะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ดินเนอร์เลยต่างคนแยกย้ายอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังปีหน้าชาวธนูคนมีคู่ระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะคะ ระวังเรื่องการที่คุณพูดแล้วอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือพูดแล้ว คิดว่าเราหวังดีอะ แต่เขาอะแปลความหมายหรือแปลคำพูดเราไปเป็นอย่างอื่นน่ะ เขาไม่เข้าใจความหวังดีของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาจะพูดอะไรเนี่ย คิดก่อนพูดนิดนึง แล้วก็เลือกคำพูดที่ ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามพูดดีๆต่อกัน นะคะ พยายามที่จะใช้คำพูดที่มันแบบ สมมุติเขา กลับมาบ้านแล้วเขาไม่กินข้าวอ่ะหรือว่ากินข้าวน้อยอย่างเงี้ยนะคะเราเป็นห่วงว่าเขากินข้าวน้อยเราก็พูดว่าทำไมวันนี้ทานข้าวน้อยจัง ไม่สบายหรือเปล่าแบบเนี้ยไม่ใช่ กินแค่นี้ จะไปมีแรงเหรอเดี๋ยวก็ตายหรอก <laughs> เห็นไหมคือมันแบบ เลือกคำพูดดีๆนะคะเลือกคำพูดดีๆชาวธนูสำหรับคนมีคู่ในปีหน้านะคะมันจะเป็นเรื่องของการทำร้ายจิตใจกันโดยไม่รู้ตัวโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะบางทีอ่ะคนพูดตรงกับคนทำแบบทำร้ายจิตใจคนอื่นอย่างไม่มีมารยาทเนี่ยมันเส้นบางๆมันกั้นอยู่เพราะฉะนั้นนะคะระวังเรื่องคำพูดกับคนใกล้ตัวนิดนึงหรือแม้แต่บางทีอ่ะ เราเหนื่อยจากข้างนอกเข้ามาแล้วเขาถามว่ากินข้าวไหม อย่างเงี้ยบางทีเราหันไปตวาดแวะใส่เขาเลยเหนื่อยขนาดนี้กินลงเหรอบ่ายแบบเนี้ย ระวังนะคะ นี่คือช่วงเวลาอย่างที่บอกนะว่า ใจเย็นๆก่อนจะพูดอะไรคิดแล้วก็อย่าพ่นพลังงานลบออกมาเยอะเกินไปนะคะปลดปล่อยอะไรที่มันหงุดหงิดแบบนั้นออกไปบ้างแล้วก็พูดกันดีๆนะคะพูดกันดีๆแล้วก็พยายามที่จะเป็นพลังบวกให้แก่กันเราก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยปีนี้หลายๆอย่างมันยากหลายๆอย่างมันไม่ตรงกับใจที่คิดแผนหลายๆอย่างมันผิดพลาดไปหมดทุกคนเป็นเหมือนกันหลายๆคนเจอเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันค่ะนะคะจับมือกันไว้ให้แน่นๆนะคะความรักของชาวราศีธนูอย่าให้กลายเป็นว่าพอไม่มีคนอื่นเข้ามาก็กลายเป็นเราซะงั้นที่ทำลายความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะโอเคครบแล้วทั้ง3สถานะนะคะชาวธนูคะเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ